Yeah, yeah. Uh, it gets confusing.
มีคุยถึงเรื่องขั้นแบบว่าเรื่องแต่งงานไหม
ไม่เรื่องแต่งงานมันก็เป็น
อนาคต
อนาเป็นเรื่องของอนาคต
อืม
แต่ตอนนี้ตรงๆเขาขายเสื้อเลยผมบอกไอ้ตรงๆขายเสื้อเหรอถ้าขายได้แสนตัวตั้งขมามาเลย
แสนตัวเหรอแสนตัวเก้าร้อยเก้าสิบล้านเหรอจะเอาเก้าสิบล้านเลยเหรอค่าสินสอดเหรอคิดไหมเออเอออยาก
ไม่เราก็พูดเล่น
คิดวางไว้ไหมค่าสินสอดเนี่ยวางไว้ไหม
ไม่ไม่ไม่ผมลูกคบใครแล้วลูกมีความสุขพอแล้ว
แต่เขาเคยบอกผมไว้แล้วแหละแต่บอกกันเล่นๆบอกกันแบบคุยกันสนุกสนุกขำๆอะไรเงี้ยแต่ผมว่าเขาก็พูดเล่นไปงั้นแหละคือผมว่ามันก็พูดไม่ได้หรอกเนาะอนาคตมันจะเท่าไหร่อะไรยังไงอะไรเงี้ยก็เอาไว้รอดูกันพ่อบอกผมว่าถ้าผมขายเสื้อได้เสื้อที่ผมทำเอง seasonal ฮะถ้าขายได้หนึ่งแสนตัวหนึ่งแสนตัวมาเลย
เสื้อตรงๆหนึ่งแสนตัวเนี่ยขายตัวเท่าไหร่
เสื้อยืดตัวละเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทครับถ้าหนึ่งแสนตัวก็วางไว้ว่ามันก็จะเป็นเงินเกือบร้อยล้านร้อยล้านเหมือนกันเป้าหมายใหญ่มากครับพ่อครับผมจะทำให้เกินเกินที่พ่อตั้งเป้าไว้ด้วยครับเดี๋ยวพ่อรอดูเลยครับไม่ได้โม้ ดูเลยครับไม่ได้โม้
เหมือนเธอ รู้เลยเมื่อเราได้พบและยิ่งได้เจอก็รู้เลยว่าเป็นเธอ คนที่เคยเฝ้ารอ ไม่ต้องมากไปกว่านี้